สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
เป็นที่น่าจับตามองมาก ๆ ค่ะสำหรับหนุ่มโอ๊ต จิรวัฒน์ศิลปินน้องใหม่จากสังกัด Soft Music กับซิงเกิลแรกในชีวิตกรรมฮัก ที่ได้อินดี้หนุ่มมากความสามารถอย่างปรีชา ปัดภัยมาแต่งคำร้องทำนองให้ ประกอบกับเสียงของหนุ่มโอ๊ตบอกได้เลยค่ะว่าลงตัวมาก ๆ งานนี้เราไปทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้กันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมโอ๊ต จิรวัฒน์ ศิลปินน้องใหม่ค่ายซอฟต์มิวสิกครับ ซิงเกิลแรกในชีวิตของผม ชื่อว่าเพลงกรรมฮักครับ เพลงนี้เป็นปลายปากกาของอาจารย์ปรีชา ปัดภัยครับผม เนื้อหาของเพลงก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าคนที่ทุ่มเททุกอย่างในความรัก เจ็บซ้ำๆผิดหวังซ้ำๆแต่ก็ยังทน เพราะว่ารักครับ เคยมีตอนสมัยเรียนมัธยมครับ ก็จะเป็นช่วงพลั้มเพ้อถึงความรักร้องยากครับ เพราะว่าเป็น ครั้งแรกของผม กับการได้ทำอะไรแบบนี้ครับ ท่อนที่ร้องยากที่สุดก็น่าจะเป็นท่อนฮุกครับ เพราะว่ามีลูกเอื้อนเยอะ แล้วก็เสียงสูงเสียงต่ำสลับกันไปอะครับ หรือย้อนกรรมฮักนำจองใจจำเจ็บนำนำกันยังบ่เคยจือก่อนที่ผมจะเป็นศิลปิน ผมก็ทำงานอยู่ร้านอาหารเป็นพนักงานเสิร์ฟของพี่ชายอะครับ ที่มาเป็นศิลปินในค่ายนี้ก็เพราะพี่ชายทำค่ายเพลงใหม่ แกก็เห็นความตั้งใจ แกก็หยิบยื่นโอกาสให้อะครับ เข้ามาลองดู ถามว่าตื่นเต้นไหมตอนนี้ ตื่นเต้นสุดๆครับ มันเป็นครั้งแรกของผมในชีวิต ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มีซิงเกิลกับเขาบ้างนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองฟังอารมณ์ของเพลงอาจจะโดนใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับ ผมก็ขอฝากติดตามผลงานเพลงแรกของผม เพลงกรรมฮัก กดเข้าไปฟังที่ช่อง YouTube พิมพ์คำว่ากรรมฮัก กดติดตามค่ายเพลง Soft Music ค่ายน้องใหม่ของพวกเรา ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ
เชื่อว่าใครได้ฟังก็ต้องถูกใจกับซิงเกิลนี้กรรมฮักของหนุ่มโอ๊ต จิรวัฒน์จริงไหมคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย